ต่อจากนี้ไปครับเดือนพฤษภาคมต่อเนื่องอีก 31 วัน มีการผ่อนปลนอะไรยังไงบ้างในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับมาตรการต่างๆของกรุงเทพมหานครนะครับนี่ท่านผู้ว่ากทมก็ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่าหลังจากคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานครนะครับได้มีการพูดคุยกันมีมติกันจะให้มีการเปิดบางสถานที่และบางสถานที่ก็ยังมีการปิดชั่วคราวไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเพื่อเป็นการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคไม่ให้กลับเข้าสู่จุดวิกฤตอีกครั้งดังนั้นครับแต่ละร้านค้าแต่ละหน่วยงานแต่ละร้านประกอบการมีมาตรการดังต่อไปนี้ครับท่านผู้ชมครับไปที่ร้านอาหารและเครื่องดื่มที่หลายคนถามกันเข้ามาเยอะเหลือเกินเฉพาะร้านที่อยู่นอกห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าร้านทั่วไปที่เป็น stand alone ตั้งอยู่ข้างนอกครับมีมาตรการดังต่อไปนี้ครับเว้นระยะห่างที่นั่งของแต่ละคนประมาณ1เมตรถึงเมตร50พูดง่ายๆว่าเวลาคุณเข้าไปกินเขาแชร์กันเยอะเหลือเกินครับเข้าไปกินหมูกระทะครับแปลว่าคุณไม่สามารถกินกับเพื่อนกับคนในครอบครัวได้นะฮะเฉพาะเดือนพฤษภาคมนะครับถ้าคุณจะกินหมูกระทะนะครับคุณต้องนั่งห่างกันเมตรหนึ่งนะครับร้านไหนละเมิดสั่งปิดร้านทันทีนะครับฟังกันดีนะครับและห้ามแต่ละร้านครับจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดในร้านนะครับจากร้านอาหารที่ให้ทำได้มีอะไรต่อครับรถเข็นหาบเร่แผงลอยเดือนนี้ออกมาทำอาหารกินได้แล้วนะครับห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้า community mall เปิดได้ครับแต่เปิดได้เฉพาะซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านอาหารแบบ take home คือสั่งกลับบ้านครับและรวมไปถึงครับร้านขายยาและร้านขายของที่จำเป็นจริงๆครับคือเปิดได้แต่เปิดยังไม่ 100% นะครับสำหรับห้างสรรพสินค้าครับต่างจังหวัดผมเชื่อว่าใช้มาตรการประมาณนี้เช่นเดียวกันนะครับร้านค้าปลีกแล้วก็ตลาดสดเปิดได้นะครับแต่ต้องมีมาตรการนะครับทำความสะอาดทุก2ชั่วโมงนะครับร้านเสริมสวยร้าน barber ครับตัดได้สระได้ไดร์ผมได้ครับแต่ห้ามยืดดัดหรือทำสีผมห้ามนะครับแล้วท่านผู้ชมร้านแต่ผมบอกท่านผู้ชมแบบนี้ครับเวลาจะเข้าไปต้องนัดล่วงหน้านะฮะต้องโทรนัดนะครับคุณห้ามไปรอในร้านนะครับร้านไหนเปิดให้ลูกค้าเข้าไปรอในร้านสั่งปิดทันทีครับรวมไปถึงท่านผู้ชมครับตลาดสดตลาดน้ำตลาดนัดเปิดให้บริการตามปกติแต่ social distancing ครับเมตรถึงเมตร50คือผมเข้าใจนะคนขายผมเห็นนะคนขายเขาปฏิบัติตามกฎครับตลาดนัดแถวบ้านผมนนทบุรีมีฉากมากั้นเลยท่านผู้ชมแต่ที่ผมตกใจคืออะไรครับคนที่ไปจับจ่ายใช้สอยท่านผู้ชมเบียดกันเหมือนสถานการณ์ปกติเลยแค่ใส่หน้ากากคลุมเท่านั้นเองแบบนี้อันตรายนะครับท่านผู้ชมตลาดทุกตลาดต้องมีมาตรการในการจัดการนะครับเพราะร้านค้าเขาปฏิบัติแล้วแต่คนที่ไปจับจ่ายปรากฏว่าเบียดกันมั่งคุยกันมั่งอันนี้อันตรายนะครับท่านผู้ชมยังไงภาครัฐฝากดูด้วยนะครับท่านผู้ชมครับสนามกอล์ฟเปิดได้แต่ ห้ามแข่งขันครับ สนามเทนนิส สนามขี่ม้า สนามยิงปืน สนามยิงธนูเปิดได้ สวนสาธารณะเปิดได้แต่ต้องมีมาตรการ social distancing ครับ ลานกีฬากลางแจ้งเดินวิ่งปั่นจักรยานออกกำลังกายส่วนบุคคลได้ห้ามไปเป็นหมู่คณะนะคะและอีกหนึ่งที่ที่เปิดอันนี้สำคัญครับโรงพยาบาลคลินิกและร้านทันตกรรมต่างๆนะครับพวกร้านหมอฟันเปิดให้บริการตามปกติแล้วนะครับหลังจากเดือนเมษายนที่ผ่านมาปิดให้บริการหลายที่ทีเดียวเพราะว่ามันมีพวกสารคัดหลั่งไงพวกเลือดพวกน้ำลายแบบนี้มันมีโอกาสเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด -19 นั่นเองนะครับ
ด้วยความห่วงใยใส่ใจด้วย B Herb
Baan Baan TV